มาครับผม เดี๋ยวนี้เรา จะมาทำ ปลานิลย่างสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า วิธีการทำจะมีอะไรบ้างครับผม อันดับแรกเราก็ต้องมาเตรียมเครื่องแกงกันก่อนเลยนะครับ เครื่องแกงของเราวันนี้ก็จะมี ตะไคร้ซอย ซอยหยาบๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตามมาด้วยพริกกะเหรี่ยง เพิ่มกลิ่นหอมของพริกนะครับแล้วก็ พริกแห้ง อีกสักนิดนะครับ จะไม่ใส่พริกเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นกระเทียมสักสองหัว หัวหอมอีกสองหัว แล้วก็ข่าซอยอีกสักสามสี่ห้าแว่นนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเพิ่มสีสันก็คือขมิ้น สักสามแว่นนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดสักสองสามใบพอนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะมาปั่น เครื่องปั่นนี่ก็คุณนายมาลีสั่งซื้อมาให้นะครับ เพราะว่า ถ้าตำใช้โคกตำมันเสียงมันดังนะครับ เดี๋ยวข้างห้องก็จะรำคาญเอา หลังจากที่เราได้พริกแกงมันแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องด้วย น้ำมันหอยสักเล็กน้อย ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ต่อมาด้วยน้ำตาลอีกเล็กน้อย พ่อเยซูอีก เล็กน้อย แล้วก็พริกไทยป่นอีกเล็กน้อย แล้วก็ผงปรุงรสดีอีกเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็มาทำการคุเลให้เข้ากันเลยนะครับ พอเราคุเลให้เข้ากันแล้ว เราก็จะเอาเครื่องแกงของเรา มาละเลงบนตัวปลาแบบนี้นะครับ ละเลงให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับ ถ้าจะให้ดี ต้องหมักทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ น้ำแกงแทรกซึมเข้าไปในตัวปลานะครับ แต่ว่าของผมนี่ด้วยเวลาที่จำกัดครับ เพราะว่าคุณนายมารีต้องรีบไปทำงาน และคุณนายมารีก็ต้องได้กินข้าวก่อนไปทำงานนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาย่างไฟอ่อนนะครับ น้ำแกงที่เหลือเราก็ราดลงไปบนตัวปลา บอกเลยว่าจังหวะนี้ ปลาของเรานั้น ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าข้างบ้านนี่ ต้องน้ำลายไหลอย่างแน่นอน เราก็จะย่างให้สุกไปทีละฝั่งนะครับ ไม่ต้องพลิกนะครับ เพราะว่า เนื้อปลาของเรามันจะเละนะครับ แล้วผมก็จะมาทาด้วยน้ำมันอีกเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความเงางามให้กับตัวปลานะครับ บอกเลยว่าสีสันน่ารับประทานมากนะครับผม แล้วก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งฝั่ง แล้วเนื้อหนังปลาก็หายไปเล็กน้อยด้วยเช่นกัน สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ แล้วปลาย่างสมุนไพรของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ